Esport ครับอยู่ทางฝั่งของ blue side ครับและ Third Party Gaming อยู่ที่ red side นั่นเอง เราไปดูกันที่แบนกันบ้างครับ Invade เลือกแบนที่ตัวของซิกแล้วก็ลักนะครับผมส่วน Third Party Gaming แบน
โอ้ โฮ
Y และคามิวครับนี่คือ Respect Ban นะ Respect Ban ทั้ง 2 ทีมนะครับผม
ใช่ ครับผมคือการตัดซิงค์กับลักนี่ชัดเลยครับว่าคู่นี้เนี่ยไม่สมควรได้อยู่ด้วยกันกับทีม Third Party ครับมันจะเห็น combo ที่เขาใช้บ่อยๆมากในช่วงกลางและ late ก็คือการหยอดกาวแล้วก็ล็อก Light Binding นะครับแต่ว่าตัวของ
อืม
ทางด้าน Third Party เองก็ Respect Ban ครับเอา Y Syndicate ออกพร้อมถึงกับตัวของคามิลของแคทไทฮะ
อืม นะครับผมตอนนี้ก็ยังมีตัวของฟิโอล่านะที่แบบสามารถที่จะหยิบมาได้ครับแต่ว่า Third Party เนี่ยเขาก็ยัง flex pick อยู่นะคือกากัสเนี่ยมันไปกลางได้แล้วก็ไปบนได้เช่นเดียวกันครับอาจจะรอ counter pick ใน pick สุดท้ายก็เป็นได้เช่นเดียวกันส่วนทาง Invade ครับ double pick มาเป็นบรอมและซินเจา ยังเป็นซินเชาอยู่นะครับผมนี่คือซินเชาเกมที่3แล้วนะครับผมของวันนี้นะสำหรับทางฝั่งของ Syndicate ครับใน2เกมแรกยังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมในเรื่องของการเล่น Early Game นะครับผมก็คือซินเชาเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ชอบการที่ตัวเองเป็น Under นะครับผม Under คืออะไรก็คือเป็นฝั่งตามนั่นแหละนะครับผมชินเจาเนี่ยจะเป็นตัวที่มีพลังอย่างมากเลยถ้าเป็นเกมนำอยู่แทงไส้แตกหมดนะครับผมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเป็นเกมตามเขาจะเริ่มเล่นยากนะครับอ่ะเราไปดูกันที่ double pick ของทางฝั่งของ Third Party Gaming ครับมาเป็นเดียนาและก็ไคซาครับส่วน
ครับผม
Invade ครับ2 pick สุดท้ายครับเป็นเวนนะครับผมแล้วก็ตัวของจาวันโฟเวนเนี่ยได้รับการ buff มานะครับผมใน patch นี้นะครับผมนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมจากตัวของรัฐเมจจาก Final House ของเขานั่นเองนะครับแล้วก็
ใช่ครับแล้ว
last pick ของ Third Party Gaming มาเป็นราคานครับในจังหวะสุดท้าย
น่าสนใจเลยครับ
ผมมองว่าราคาในเกมนี้เนี่ย
เราไม่
เป็นแชมเปี้ยนที่จะเปลี่ยนทุกอย่างในเกมนี้นะครับผมจากจังหวะการใช้ The Quickness แล้วก็ Grand Entrance นะครับผมทำให้ตัวของซิกแล้วก็เวนเนี่ยอยู่ไม่ได้ยังไงเขาก็ต้องหนียังไงเขาก็ต้องหนีถ้าไม่งั้นถ้าเขาโดนชามาในจังหวะแรกแน่นอนครับทั้งตัวของวูคองแล้วก็เดียนาพร้อมที่จะเข้าไป ลุมอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไซโคนปัดขึ้นพอมีไซโคนปัดขึ้นปุ๊บเดียนาเข้ามา Moonfall ต่อผมมอง combo ออกมาแล้วมันง่ายในการที่จะจัดแจงนะครับผมกับการเล่นของเขาส่วนของทาง Invade Esport ไม่ใช่ว่าเล่นยากแต่ว่าก็ยังมีโจทย์อยู่นะครับผมก็คือจาวันโฟถ้า Flag and Drag เข้าไปแล้วคาตาคิซึมล่ะถ้าเขาไม่สามารถที่จะขวางไอ้พวกตัวที่สามารถที่จะสำคัญแล้วในเกมนี้พี่เนิร์ฟสังเกตดูไหมครับว่าเขาจับใครไม่ได้เลยคาตาคิซึมกากัตมีบอดี้สแลมวูคองโดดออกได้เดียนามีลัสไคซามีในส่วนของ
ครับผม
Killer Instinct และราคามีในส่วนของ Grand Entrance จับใครไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับคาตาคิซึมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ครับว่าเขาจะทำหน้าที่ได้ดีมากแค่ไหนกับจาวันโฟในเกมนี้ครับโดยที่แคทไทครับจะเล่นเองครับผมในเกมนี้
ใช่ฮะ ก็น่าสนใจจริงอย่างที่คุณโอฮิมิสึบอกครับว่าทุกตัวมี mobility ในการที่จะออกจาก Cataclysm ได้หมดเลยนะครับต้องดูกันครับว่ารูปเกมของ Invade ที่ด้ามันเป็นอย่างนี้จะเป็นยังไงฮะโอ้โหแล้วเล็กแห้งโดนกดดันสไตล์แบบนี้อีกแล้วครับ
เรื่องธรรมชาติเลยครับผมนะเพราะว่า passive มันขึ้นนะฮะก็ต้องเอาหน่อยแหละนะครับ
ใช่ครับ ครับผมนี่ครับมือเป็นแสงๆ
ตัดเลือดไปได้สักนิดสักหน่อยในต้นเกมก็มา
ช็อตฟิลต้องเดินไปเคาะสักหน่อยนะครับมีเอฟเฟกต์คล้ายๆชีนนะคือตีแรงขึ้นนิดนึงนะครับ
ครับ รอดูในเกตก็ได้นะครับผมสำหรับตัวของเบลบี้ทางด้านล่างเข้ามาแกรนด์ทรานครับเจ็บหนักเลยฮะคาเซต้ายังไม่ทำอะไรเลยเวนเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมที่ผมถามว่าเวนเนี่ยเป็นตัวที่มี
แล้ว
damage จัดจ้านไหมมันเป็นอีกหนึ่งตัวเลยครับที่เป็น hyper carry ที่ damage โคตรจัดเลยนะแต่ปัญหาของเวนเลยก็คือเลือดน้อยมากนะครับผมแล้วก็ base damage เนี่ยไม่ได้สูง
อ่า ปัญหาคือได้ยิงหรือเปล่าดีกว่าอย่างงี้ดีกว่านะครับได้ยิงไหม
base damage เขาไม่ได้สูงและระยะยิงที่ใกล้มากๆนะครับผม
อาใช่อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเขาเรียกว่าให้ความสำคัญเลยนะครับเรียนเป็นแชมเปี้ยนที่
ของเวนนั่นเอง
Hyper Carry ที่ระยะยิงสั้นกุดเลยครับแต่เขาได้เปรียบจาก passive ของเขานะครับที่
เวลาเขาวิ่งเข้าหาแชมเปี้ยนศัตรูเนี่ย
เขาเรียกว่าวิ่งใส่ฝั่งตรงข้ามแล้ววิ่งเร็วขึ้นน่ะมันก็จะได้วิ่งไล่ยิงเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบอยู่ในการทรงๆแล้วต้องวิ่งหนีเนี่ยเวนก็จะลำบากสักหน่อยต้องเก็บ Trumble ไว้ดีๆเลยนะครับกำไว้แน่นๆนะครับ
ครับ ครับแล้วก็คาเซต้าในเกมนี้ครับเลือกมาเป็น Conqueror นะครับมันก็อาจจะอยู่ในเลนได้ยากหน่อยแหละนะครับผมนะเพราะว่าไม่มี Fleet Footwork ครับแต่ว่า damage ในช่วงของกลางเกมแล้วก็ late game น่าจะถึงแน่นอนแหละนะครับเวนเป็นตัวอีกหนึ่งตัวเลยที่ต้องการ item แบบจัดๆเลยแหละนะครับผมแล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ยมันคล้ายกับไคซะแต่ว่ามัน proc ได้ง่ายกว่า Silver Bolt ของเวนเนี่ย3นัดมัน proc นะครับผมแต่ว่า passive ของไคซะมันต้องยิง5นัดนะครับ
อาใช่นะครับ
ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นไง
การหยิบเวนที่เราไม่ค่อยได้เห็นนักในการแข่งขันครับ คือเท่าที่เราเห็นเนี่ยเท่าที่ผมจำได้ล่าสุดก็จะมีแต่ Invade นี่แหละที่เล่นเวนมานะครับเดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้เวนของ Constanta Ruler จะโชว์ผลงานเรียกแต้มได้หรือเปล่าในเกมนี้นะฮะ
ครับ ก็น่าสนใจครับน่าสนใจมันเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยซ้ำอะนะครับผมกับตัวแชมเปี้ยนที่คนอื่นเขาเล่นนะครับผมไม่ได้บอกว่าเวนเป็นตัวที่เล่นไม่ได้นะใน
แต่ว่าตอน
pro scene นะครับผมแต่ว่ามันเล่นยากมากนะครับในการที่จะใช้ชีวิตครับ
อาจจะลำบากสักนิดหนึ่งครับแล้วถ้าจังหวะไอ้ตัวไคสะเนี่ยถ้าเขาไอ้ขออภัยครับไอ้ตัวราคาถ้าเขาหลบ Winter Fight ดีๆเนี่ยตัวเขาจะเป็นตัวที่น่ากลัวมากเลยในเกมนี้นะครับ
จริงๆเขาก็ออกง่ายอยู่แล้วอะคือเขามีไอ้ตัว Battle Dance นะครับผม
มี Battle Dance ออกไปใช่ครับแต่ว่าไอ้ระหว่างเข้าถ้าโดนป้ายไว้ก่อนแล้วเวนได้ยิงตามก็มีสิทธิ์ติด Proc Stun เผลอๆตายไปเลยนะครับอันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังนะ
ครับต้องระวัง Condemn ครับระวังให้ดีเลยเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็น skill ที่เปลี่ยนเกมมานักต่อนักแล้วนะครับผม โอเว่นครับเลเวล6แล้วครับก็โอเคอยู่นะสำหรับการที่เขาเล่นในตอนนี้ครับเขาเล่น
โอ้โห
full clear เลยก็คือตอนนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็รอ contest objective ในช่วง4นาทีนี้นี่เองนะครับผมอีกแค่40วินาทีเท่านั้นครับกำลังจะเกิดมังกรตัวแรกของเกมนี้ครับ
ใช่ครับ combo เล่นใหญ่ครับแต่ถ้าไปเปิด Objective ก่อนมีสิทธิ์โดนจะซิก ซิกโยน skill นวดยับยับเหมือนกันนะครับในช่วง Objective แรกครับอีก20วินาทีกว่าๆตรงนี้นะครับ
ผมมองว่าจริงๆแล้ว Third Party ก็ไม่ได้แบบต้องการอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมสำหรับตัวของมังกรนะคือเขารอให้
อ่า
Invade เปิดก่อนยังได้เลยนะครับเพราะว่า set combo ของเขาเนี่ยมันก็สบายๆอยู่แล้วถ้าเป็นฝั่งที่เปิดนะถ้าเป็นฝั่งที่รับมันก็อาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะครับผมก็คือต้องมานั่งระแวงการโดน Cataclysm นะครับถึงแม้ว่าจะมี mobility สูงนะครับผมแต่ว่าถ้าใช้จ่าย skill ไปแบบเร็วๆเนี่ยมันก็อาจจะโดนเขาเคาน์เตอร์มาแล้วก็น่าเสียได้เลยครับ
ใช่ครับก็อย่างที่คุณโอฮิมิซึบอกครับไม่เน้นเปิดก่อนเล่นไปตามเกมครับอยากเปิดก็เปิดไปแล้วค่อยเข้าทีหลังอะไรแบบนี้นะ
ต้องเก็บไปเข้า
แต่อู้ซิกเกมนี้ฟาร์ม
ใช่แล้ว คือ Third Party Gaming อะสไตล์การเล่นเขาเป็นแบบนี้นะเขาเป็นแบบนี้จริงๆนะครับผมแทบจะทุกเกมเลยก็คือในช่วงของ Early Game เนี่ยเขาจะค่อยๆเนิบๆไปเรื่อยๆเนิบๆไปเรื่อยๆครับแต่ว่าพอช่วง10 นาทีเนี่ยโอ้โฮอยู่ดีๆก็มีแรงฮึดจากไหนไม่รู้ครับแล้วก็เอาเต็มที่ครับ
เล่นเล่นใช้คำว่า ใช่ครับ แล้วก็เป็นทีมที่ออกจากพลาสติกเล็กๆด้วยซ้ำครับแต่ตรงนี้
เอาใส่ก่อนเลยแล้วกันครับ แล้วโดนในส่วนของ The Quickness ครับใส่โคนปาดขึ้นมา Syndicate ครับแคสเซนการ์ดมาเมกาไอฟูโดบอมครับแล้วก็ไม่ไหวอะล้มไปอย่างไวเลยครับผมตอนนี้สำหรับ Syndicate ครับ ถึงแม้ว่าจะมีแคสเซิลการ์ดครับแต่ว่า3ตัวของ
โอ้โห
Third Party Gaming ครับผมบอกว่าแล้วยังไงเอาหน้าเข้าไปไถในนั้นเลยครับผมโอ้โหใจเด็ดจริง
แล้วสนิปเกือบตายที่เลนบนครับภาพตัดแวบหนึ่งเห็นเมื่อกี้ครับแต่ก็ยังรอดมาได้ครับสิ่งสำคัญไฟเมื่อกี้คือตัวเล็กแห้งพยายามสกรีนเบลบีออกไปแล้ว
ครับ เอาแล้วในตอนนี้ครับผมเอาแล้วแล้วไฮยาคูครับผมติด passive บอมเพราะขึ้นมาแล้วยังไม่ตายครับแล้วนี่ครับโล่มันขึ้นมาพอดีแต่ว่าคาเซต้าครับโดดเข้ามาครับด้วยใจที่มั่นคงครับผมวอยตีเกอร์เข้ามาแบบนี้ฟาดเลยจากโอเว่นเรียบร้อยครับได้ค่าไปแต่ก็โดนสวนคืนมาเหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้ทางทีม Third Party Gaming ครับเสียเล็กแห้งไปพร้อมกับตัวของไฮยาคูครับและอินเวดครับเสีย mid lane อย่างตัวของเบลบีแล้วก็คาเซต้าไป เหมือนกับว่าทางฝั่งของ Third Party Gaming จะกำไรกว่านะเพราะว่าเขาได้ตัวที่สำคัญกว่าดูเพนนี้อีกครั้งครับ
ได้มังกรด้วยครับสิ่งสำคัญครับ objective เขายัง secure ไว้ได้ครับ เล็กแห้งพยายามใส่สุดใส่ตัวของ ซิกนะครับแล้วก็รู้สึกว่าได้มาด้วยครับแต่ตัวเองก็ไปตายจมอยู่ข้างในป้อมนะครับแล้วก็จะเป็นจังหวะสวนวูบหนึ่งครับเอาแล้วตอนนี้เสียบมาฮะ
สบายๆครับไฮยาคุ แค่ไปแซวๆเฉยๆครับกับแคทชัยฮะมีการ swap lane เกิดขึ้นครับผมตาม
แล้ว
timing ฮะเป็นตัวของ Lift Herald ครับ แล้วเปิดเข้ามาทันทีครับผมไฮยาคูครับแกรนชานอัดพื้นตัวเองไม่เอาอะไรครับสบายๆโดดเข้ามาจะโดนเปิดต่อได้ครับโอเปนตอนนี้ใน GA เรียบร้อยครับวอเตอร์เจเดินไหลขึ้นมาครับคาเซต้าลูเลอร์ฮะ ค้ำจังหวะให้เพื่อนอยู่ ตอนนี้อยู่กันถึง 5 คนนะถ้ารวมเบลบีที่กำลังเดินมาครับสำหรับทางฝั่งของ Invade Esport แล้วก็ตัวของสนิปยังมาไม่ถึงครับแล้วเปิดเยี่ยมแกรนชานกับพื้นเน็ตครับ5ตัวเลยโอ้โหแล้วมูนฟอลครับเจ็บหนักมากๆแต่ว่าตอนนี้ก็ทำขโมยได้หนักมากเหมือนกันคาเซต้าลูเลอร์ครับผมอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆครับผมแล้วใครมาเลยแข้งล้มลงไปวอลเจสโดดมาแต่บีไฮมีแต่ว่ามีคนมาครับผมจ่ายแปดมาอีกเที่ยวเรวอลเจสไม่ตายเมคอนคุณลูกผมเรียบร้อยเลยครับผมล้มลงไปครับ
โอ้โห
RSH ครับเมื่อกี้นี่ลึกไปเยอะครับ
โอ้โห คิดว่าจะไปเก็บเศษๆได้ครับ อีกฝั่งเขากำของรอไว้ครับ เขาเอาเอ็กซอร์ป้ายหน้าเขาให้หนึ่งป้าบนะครับ แล้ว damage ก็หายไปหมดครับ กลายเป็นว่าโดนสวนแล้วตายเองครับ อินเวดรอดตายปาฏิหาริย์2ตัวครับ
ครับ
ไม่งั้นต้องบอกได้เลยว่าถ้าไม่มีเอ็กซอร์ในช็อตนั้นเนี่ย double kill เลยนะครับ
เป็นจังหวะเล่นอันตรายครับจากตัวของไอเดคือถ้ามันทำสำเร็จเนี่ยมันก็ดีแหละนะครับแต่ว่าถ้ามันพลาดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ ทางด้านล่างมีการรวมตัวเกิดขึ้นครับ
ใช่
Third Party Gaming นะ3คน แล้วเอาเลยหรือเปล่าครับสำหรับทางฝั่งของไฮยาคูครับแต่ว่าเรื่องที่จะเบรกครับแกรนชันหนีขึ้นไปทางด้านบน
ต่างคนต่างไปครับตรงนี้แคทไทกลับมารับ wave ตรงกลางครับ โดยที่มีเวลบีวิ่งมาเติมแล้วด้วยนะครับ
ครับ
เงินก็ยังคงสูสีกันอยู่ครับ เป็น third party ที่ดีกว่าจากการได้ objective นะครับ
เรียกลิฟต์ทันทีครับทางด้านล่างครับทีมอีเวนต์ล็อกมาคาตาคิซึมทันทีครับผม IS Keep Rising หนีออกมาครับแล้วเปิดมาแฟลกแอนแดกครับแล้วในตอนนี้ผมเล็กแค่หามุมอยู่ครับแต่ว่าไม่ไหวเจมส์ลงกลางที่ไปเจอเข้ามาแล้วเมกาไอโปรบอมเรียบร้อยดับเบิลคิวจากเบลบี้
เข้าได้ดีแล้วครับ รอบนี้สวยจริงครับ ใช้ลิปเพอร์โลนำเข้าไปด้วยครับ แล้วตามด้วย skill อื่นที่โถมตามเข้าไปครับ ถือว่ายอดเยี่ยมฮะ สุดท้ายปิดด้วย Mega Inferno Bomb ครับ ทุกอย่างของ Invade เริ่มจะกลับมาหาตัวเขาครับในเกมนี้ การเงินเท่ามากลับมาเท่ากันเรียบร้อยฮะ
โมเมนตัมเริ่มกลับมาบ้าง ใช่ครับนะแต่ว่าตอนนี้ครับ มังกรไฟครับกำลังจะเกิดขึ้นมารีคอร์กลับบ้านไปเอาของก่อนครับคาเซต้าครับได้เบสออฟรูนคิงเรียบร้อยครับ
เป็นอีกหนึ่ง key item สำคัญของเวนมากๆเลยนะครับ หลังจากที่มี item critical สักหนึ่งชิ้นแล้ว นะครับ Blade of Ruined King ก็จะช่วยเพิ่มเติมส่วนของการยิง แล้วก็ทำให้เขา kite ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ การดูดเลือด sustain อะไรทั้งหลายนะครับ เป็น item ที่ตอบโจทย์กับเวนมากๆนะฮะ
ครับ
แต่ประเด็นสำคัญเกมนี้ครับซิกของเบลบีค่อนข้างรวยครับผม
อุ้ยโดนแล้วครับผมเนี่ย CDK ครับเริ่มเจ็บครับโดดหน่อยออกมาก่อนว่าเดเจเข้ามารับไว้ครับผมเป็นสนิปครับบอดี้สแลมหนีออกมาฮะคาเซต้าเดินไหลเข้ามาแบบนี้ แล้วมังกรครับเกิดขึ้นมาเรียบร้อยเป็นมังกรไฟ
ครับมังกรไฟ patch นี้ถึงแม้จะโดน nerf มังกรไฟ buff มาสักนิดหน่อยครับโอ้โหไปแล้ว
นิดหน่อยครับไม่มีปัญหาจริงๆแค่ไทยเล่นยังไงก็ได้ครับตอนนี้ครับเพราะว่าค่อนข้างจะถึงครับ power spike ของ third party ครับแชมเปี้ยนแต่ละตัวยังมาไม่ถึงครับ บังคับสู้ได้อยู่ฮะแต่ว่าตอนนี้ครับ Third Party มีโจทย์ครับต้องฆ่าเบลบีให้ได้ครับเพราะว่าเบลบีนี่แรงเหลือเกินครับจะเอาเลยหรือเปล่าฮะ
พยายามทำ wave กลางครับให้เขาต้องมาเคลียร์ wave กลางก่อนครับโอ้โหสะเก็ดครับ
แคทไทเจอกับสนิฟครับตอนนี้มาบอดี้สแลมอัดก่อนเลยแล้วกันแล้วโอเว่นครับเดินมาทุบหัวไปหนึ่งทีแฟรงค์แดกลงมาแล้วจังหวะนี้ไม่ค่อยดีแล้วใส่โคนปั่นขึ้นมาผมโดน2คนครับแล้วนี่เดอะดูพินเนี่ยแล้วแกรนเอชาเข้ามาชาม5คนก็ไม่ตายเถอะโรนี่คาเซต้าลดลงมาแบบนี้แคทไทก็ไม่ไหวมีเมกันโรบอลไปกับเบลบีครับผมแล้วเรียบร้อยครับตายลงไป3คนทีมอินเวดีสปอร์ตรับมือกับความเร็วนี้ไม่ได้ครับ
โอ้โหคาเซต้าหลบควิกเน็ตไม่ได้ครับเมื่อกี้ไปโดนแบบเต็มลักครับตัวนี้ เลยไหลกลับมาครับเมื่อกี้รู้สึกว่าสนิปที่ใช้ตัวของ Explosive Cask โดนคาเซต้าก่อนด้วยนะครับ กระเด็นกลับเข้ามานะฮะเดี๋ยวต้องดู
เนี่ย
replay ครับโอ้โหต้องบอกว่าช็อตนี้เป็นช็อต engage สวยมากของ Third Party ครับ
ใช่ครับอย่างที่ผมกล่าวไว้เลยตั้งแต่ตอนที่ draft กันเลยว่า ราคาจะเป็นตัวที่สร้างปัญหาให้ทีมอินเวดครับอ่ะดูเพลงนี้ก่อนครับ
นี่ครับ ป่าใจคนสวยครับแล้ว เวนถูกดีดออกมาด้วยอะไรบางอย่างก่อนหน้านี้ครับแล้วเวนตายไปก่อนตัวแรกละลายหายไปก่อนเลยครับที่เหลือเป็นแค่แทงครับกับตัวของเบลบีที่ต้องการระยะในการเล่นครับเขาไม่ได้ยืนอยู่กับเพื่อนนะ กลายเป็นถูกย่อยหายไปง่ายๆเลยครับ
ครับ
เดินกลับมาหาอีกครั้งนะใช่ครับที่
ไปกันต่อครับ
2,000
ครับเบลบีครับมาเป็นเลียนดรีครับพร้อมกับ Infinite Orb นะครับผมส่วนตัวของเดียนาครับมาเป็น Rod of Ages นั่นเองนะครับผมกำลังจะขึ้น Rabadon Deathcap ครับก็ถือว่าเป็นไอเทมที่โอเคอะไรแล้วเจอครับผมซินดิเคตมาโดนฟาดหน้าไปหนึ่งทีครับผมเบลบีมาคอมโบหนึ่งจังหวะครับแล้วนี่ครับไซโคนแล้วพยายามหนีครับพอเตอร์เบลมาไม่ไหวครับล้มลงไปก่อนมีวอยซีเกอร์เข้ามาแบบนี้ครับผมบาเรโรมาเมกาอินฟิโนบอมใจแฟดลงมาในจังหวะสุดท้ายครับสำหรับตัวของโอเว่นกำลังจะตายครับมีการันติฟิเชอร์ครับแต่ว่าฆ่าไปไม่ได้ทางด้านล่างครับเป็นเล็กแหงครับผมตีบ้านฟรีอีสปอร์ตอยู่ครับ
โอ้โหแค่บูเดียวต้องทำกันขนาดนี้นะครับมาช่วยกันไม่ได้เยอะมากครับซื้อเวลา ให้ตัวของเล็กแห้งได้ split push ดันออกไปครับ
โดดมาโดนวินไบครับแบบนี้ครับยาคู
ไอ้กูพยายามล่อเท้าครับ
แบทเทิลแดนมาเล็กแข้งครับเอาเลยป่ะฮะ
ใช่ฮะ
ยังครับเซฟอยู่ครับตอนนี้เหมือนจะเป็น timing ที่ต้อง recall กลับบ้านไปเพื่อจะเตรียม item สุดท้ายก่อนที่จะมาสู้กันที่หน้าบารอนาชอครับ
ครับเป็นจังหวะที่อินเวดจะได้ vision บนป่าตรงนี้ไปบ้างครับแล้วตัดมาเจอสนีฟไม่เห็นแต่วางถังทิ้งไว้โดนเช็คเจอครับข้อมูล
RSH ทำหน้าที่ของเขาต่อไปครับสำหรับเบลบีฮะเคลียร์ wave ครับ แล้วก็ทางด้านล่างครับทีม Third Party Gaming ทำ wave รอแล้วฮะ กองเบอร์เริ่มเลยครับ
ครับผม แล้ววิ่ง
อุ้ย
กลายเป็นว่าทีมกลายเป็นว่า ถ้าเรามองดีๆสองทีมนี้จะไม่ค่อยมีใครอยากเปิด objective กันก่อนแล้วครับด้วยสาเหตุอย่างที่เราบอกกันไปนะครับสองทีมนี้มีตัวที่เปิด fight ได้ดีทั้งคู่มากๆนะครับการเปิดก่อนนั่นหมายความว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะโดนเขาสวนได้ง่ายๆนะ สวนบีบปิดหลังอะไรพวกเนี้ยนะครับ
ครับ
เลยไม่นิยมเปิด
บอยทิกเกอร์ไป
objective กันก่อนในเกมนี้ฮะ
ใช่ฮะ จริงๆก็อย่างที่บอกแหละนะครับผมว่า Third Party Gaming เป็นทีมที่เปิดก็ได้นะครับผมหรือว่าเป็นทีมที่รับก็ได้นะครับ แต่ว่าโจทย์ก็คือถ้าสู้กันในระยะ ไอสู้กันในพื้นที่แคบเนี่ยทางทีม Third Party Gaming จะเล่นดีมากเลยแล้วเปิดมาไซโคโน2คนครับผมแล้วควิกเนตเข้ามาทันทีครับผมโดนมาชามไป4ตัวครับอีกแล้วแล้วการที่พิเชอร์เข้ามาผมแตกและแหงไปด้วยตัวของแอมติแพ้ก็แต่8นิ้วมาตัวของโอเว่นไม่ไหวแล้วเมกาพิรบอมเข้ามาครับผมเรียบร้อยแล้วไปดูคนละขยาคูครับแล้วตอนนี้ต้องวิ่งหนีออกมาก่อนไม่ไหวจริงครับระเบิดค่อนข้างที่จะจัดจ้านสำหรับตัวของเบลบี้
เอา ไม่มี space ให้ใครสาได้หันมายิงเลยครับโดนบังคับสู้ครับนี่ขนาดเปิดก่อนแล้วโอเว่นพยายามทำจังหวะให้เพื่อนแล้วครับ แต่ว่าไคสาถูกบีบให้ต้องออกไปทางด้านขวาครับทำให้ไม่มีพื้นที่ในการได้จับได้ยิงใครเลยฮะ
ครับ
เป็น
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเมื่อกี้เมื่อสัก
คาซาด้ารูเลอร์แทนครับที่ยิงฟรีไปเลยเมื่อกี้
ครับผมเมื่อสักครู่ที่เป็นการ fight ในพื้นที่เปิดนะครับผมตัวจังหวะการทำ combo ของทีม Third Party Gaming มันอาจจะดูขัดๆไปบ้างครับถ้าสังเกตดูคือ F10 แคกเนี่ยมันกระจายทลาย position ไปหมดแล้วเล็กแห้งไม่สามารถที่จะทำ combo ต่อได้จากการใช้ skill Moonfall นะครับนั่นคือโจทย์อีกหนึ่งโจทย์ครับที่ Third Party Gaming ไม่ชอบครับที่จะเปิดในจังหวะพื้นที่เปิดโล่งครับ
อ่ะมาดูกันครับว่าที่ต่อไปครับมังกร โอเชียนเดรกครับตรงนี้ แต่อินเวดพยายามทำ wave ดันครับตัวเองอาจจะได้มีสิทธิ์ไปเปิดก่อนบ้างครับอันนี้ลากออกมาเล็กน้อยนะฮะ ลากแล้วเดินทิ้งออกมาครับ นี่คือสิ่งที่เติร์ดอยากได้ครับที่อาจจะออกแคบๆหน่อยหรือเปล่า
เฮ้ยโอ้โหตำแหน่งไม่ดีเลยตอนนี้ครับแล้วโอเว่นครับดิฟหลบมาก่อนสนิฟครับเริ่มเจ็บครับ หันกลับมาเอากันที่มังกรครับวิเดอร์ไบไปโดนสนิฟอีกทีนึงมีในส่วนของฮันนี่ฟุตครับเลือดลีกลับคืนมา เบลบีอยู่ที่ backline ครับตำแหน่งดีมากฮะแล้วเนียมอซิเกอร์เข้าไป
เปิดเจ้าทีมกันแล้วครับแล้วโอเว่นรอไปแล้วครับตรงไหนดี
เหลือ 3,000ครับ โดดไปโอ้โหไม่ได้ครับเราเอฟติแพ้กับทลาย position ครับเดอะฟิตเนสมาจากไปจับที่เบลบีครับโดนไปโคงกันขึ้นมาในตอนนี้ครับแล้วมูนฟอลโดน4คนครับคาเซต้ายังคงทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าตอนนี้โดนเตะด้วยตัวของบอดี้สแลมครับใครจะคุณต้องวิ่งถอยมาแล้วไอเอครับโดนแฟรงค์แอนแดกครับในตอนนี้ผมคัดไทยเข้ามาสวยงามเหลือเกินครับสวยงามมากๆครับตอนนี้โอเว่นวิ่งหนีขึ้นไปด้านบนคาเซต้ารูเรอร์ผมเข้าไปเก็บไว้ได้ครับล้มลงไป4คนเติร์ปาร์ตี้เกมมิ่งครับแล้วตัวท้ายของเขาครับไม่ไหวและเรียบร้อยเป็นเอสของ Invade Esport ครับ
เอาจนได้ครับ การเล่นกันเป็นกรุ๊ปเป็นทีมครับถึงแม้ว่า combo ของตัวทางด้าน Third Party จะเข้ามาถูกแล้วครับ แกเอ็นทันควิกเมดครับ แต่ว่าไม่มี space ให้ใครสายได้ยิงครับ สังเกตครับ แกสายจะถูกขั้นออกมาจากไฟครับ แล้วไม่ได้ยิงอย่างเท่าที่ควรจะได้ยิงเลยนะครับในเกมนี้นะ นี่ครับกว่าเขาจะมาวิ่งยิงนะ ใครสายยิงช้ามากเลยนะ เวนนี่คือยิงจนฉ่ำไปหมดแล้วครับ แล้วดูการครอบ Cataclysm ก่อนครับ คือไม่ได้ Flash and Dash ไปก่อนนะ ครอบก่อนนะครับ แล้วใช้ Flash and Dash ตามมาอีกทีนึงหลังจากที่ฝั่งตรงข้ามเสีย spell ครับ
อืม
สวยงามครับรอบนี้ เงินนำไปแล้ว 5,000 ครับ โอ้โห น่าสนใจเลยครับ
โอ้โฮ
Invade Esport กับการใช้เวน carry นะครับ
ครับเริ่มมีปัญหาครับตอนนี้อย่างที่เห็นกันเลยก็คือไคสะ ไม่มี space เล่นนะครับผมอันนี้เป็นอีกหนึ่งโจทย์เลยครับว่าจะใน fight ถัดไปเนี่ยผมมองว่าตัวของไคสะต้องกล้าเล่นนะครับผมในการที่จะ Killer Instinct นะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆนะครับเปิดจังหวะให้แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเขาทำกันได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่าไม่มี damage follow up แค่นั้นเองครับ ทางฝั่ง Invade Esport ครับรับมือกับการเล่นแบบนี้ได้ดีเลยครับผมในเมื่อสักครู่
ใช่ครับ
โดดใส่นะครับผมซินดิเคตครับแกนแชนหลบออกมาก่อน ส่งโอเว่นไปตัด wave ก่อนครับ ตอนนี้ minion ไหลขึ้นมาแล้วครับสำหรับทางฝั่งของ Invade Esport เบลบี แต่บีไฮมีครับ ยกโลมากันไว้ครับผมตอนนี้หามุมเปิดอยู่ครับผมแต่ว่าไม่มีจริงครับ
ปล่อย
Third Party
โอ้แล้วปล่อยให้ซีกมินเนี่ยนทำงานครับเรียบร้อย
และแดก ถึกมากครับจาวันโฟ
สำคัญเลยครับ คือผ่านก้อนเนื้อข้างหน้าของอินเวดไปไม่ได้ครับ
เฮ้ย
เคเซนการ์ของซินเจาบล็อก damage ไปซะหมดเลยครับ
ครับแล้วก็เมื่อกี้ก็แคสเซนการ์ดนะครับผมดูไม่ผิดนะครับปาดทิ้งไปเลยนะครับผมเคลียร์
ฮะ
wave ให้ไวที่สุดแล้วพี่ฮะแกรนแฟนเข้ามาผมแล้วไซโคนมาปาดไปที่แนวหลังครับเบลมีเจ็บหนักมากแล้วเมกาโรบาบัมบึ้มเรียบร้อยครับผมโอเว่นล้มไปก่อนครับและแข้งล้มไปเหมือนกันครับแล้วไอเลยครับผมไม่ได้ยิงเลยฮะตอนนี้ต้องวิ่งหนีอย่างเดียวทาง front line ครับเป็นสนิคครับผมที่ล้มลงไปแฟรนแดนแฟรดครับแล้วเรียบร้อยเก็บไป4คนครับสำหรับคำฝั่งของ Invade Esport ยังครบ5คนครับตอนนี้ครับเหมือนจะไม่มีปัญหาแล้วผม Invade Esport ครับกลับมาได้แล้วผมเกมแรกของเขาครับผมในตอนนี้ฮะ
การบุกทะลวงที่ดุดันครับ แม้ว่าจะมีการสวนมาจาก Third Party ที่พยายาม set CC สวนแล้วนะ เพราะส่วนใหญ่ combo ของ Third Party เนี่ยมันคือการใช้ CC อัดใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ว่าพอ damage ถูกปัดไปด้วย Crescent Guard ทำให้ตัวของไคสาเนี่ยละลายแผงหน้าของตัวของ Invade ไปได้ไม่ทันเนี่ยกลายเป็นว่าจะเป็นช่อง หรือเป็น timing ให้ตัวคาเซต้าได้หันกลับมายิงสวนนะครับ แล้ว เป็นเวนกับบรอมคู่กันครับ แป๊บเดียวเท่านั้นครับ เป้าหมายละลายหายไปเลยครับ รวมถึงกับเบลบีที่ค่อนข้างเฟสหรือรวยมากๆในเกมนี้ นะครับ
ครับ
17-8 ครับ Invade ได้มาแล้วครับ 1 แต้มครับ 0 แต้มสำหรับ Third Party ในเกมนี้ฮะ เอาละครับ น่าสนุกขึ้นมาแล้วครับ ว่าเกมที่ 2 จะเป็นอย่างไรหลังจากที่ Third Party ไม่เคยถูก Respect แบนแบบนี้นะ ลักซิงพร้อมกันแบบนี้นะครับ
ครับผม เนี่ย Invate Sport ครับเป็นเบลบีนะทำ damage ไป 40,000 ในเกมนี้ครับผมก็นี่แหละนะครับผมผลของการยืนที่ดีนะครับก็แต่ว่าคนที่ปิดทองหลังพระจริงๆน่าจะเป็น Cat Type ในเกมนี้นะครับผมที่เข้าไปบล็อกทุกอย่างไว้ให้เพื่อนได้หมดเลยนะครับผมทางฝั่งของทีม Third Party Gaming ครับไม่สามารถเข้าไปที่ backline ได้นั่นเองนะครับผมแล้วMVP ในเกมนี้เป็น เบลบีนะครับผมค่า9 death 1 assist 8ครับ
ใช่ครับต้องบอกว่า damage ของ Exclusive Brazil ของฟิกเนี่ยจังหวะที่ไม่ว่าจะตัว Engage อย่างวูคงหรือว่าราคานเข้ามาแค่เอาตัวไถเข้ามาเนี่ย ก็จะตายอยู่แล้วครับด้วยความรวยของ item นะครับ รวมถึงการหยอดในจังหวะดีๆเนี่ยหยอดในจังหวะที่ใครสะขาตายอยู่เนี่ย ถ้าไม่กด Killer Instinct นี่ก็คือโดนเต็มๆนะครับ แม้ว่าจะมี Super Charge อยู่ก็อาจจะโดนปลายๆอะไรเงี้ยก็ยังเจ็บอยู่ดีครับด้วยความรวยของ item ของซิกเกมนี้จะค่อนข้างรวยมากครับเป็นโจทย์เลยครับให้ตัว Third Party ต้องมากลับไปแก้แล้วครับ อย่างนี้
ครับ แล้วก็แต่ว่าครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นครับในเกมถัดไปนะครับผม Third Party Gaming จะได้ First Pick บ้างนะครับก็ต้องมารอดูแหละนะครับผมว่าจะเล่นกันมาในรูปแบบไหนครับแต่ว่าตอนนี้ครับพวกเราทั้งสองคนขอตัวไปพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาครับ